สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับน้าแดนนะครับไร่พฤกษา 109 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ น้าแดนจะมาพูดเกี่ยวกับใบสาบเสือนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ น้าแดนก็ได้ทำคลิปไปเกี่ยวกับใบสาบเสือ ที่คนโบราณ บอกว่าสมานแผลได้ นะครับ และน้าแดนก็ลองดูแล้วรักษาแผลได้จริงนะครับ และวันนี้น้าแดนจะมาพูดเกี่ยวกับใบสาบเสือ ที่คนโบราณต้นสาบเสือที่คนโบราณพูดว่า ถ้า ใบสาบดอกสาบเสือบานเมื่อไหร่ฤดูกาลแห่งฝนของปีนี้ก็จะหมดไป จากคลิปที่แล้วนะครับนี่นะครับ จากคลิปที่แล้วน้าแดนทำไปว่าอีก10 วัน ดอกสาบเสือจะบานนี่เป็นเวลาผ่านไป8 วันก็บานแล้วนะครับ พอดอกสาบเสือบานนะครับ เมื่อ5 วันที่แล้วก็ ยังมีเมฆครึ้มฝนฟ้าคะนองลมกันโชก แล้วก็ฝนตกอยู่ อยู่ๆพอดอกสาบเสือบาน ท้องฟ้าก็โปร่งอากาศก็เริ่มหนาวนะครับก็จะมีลมหนาวโชยมาเบาๆนะครับ ก็หมายความว่าเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับหลังจากดอกสาบเสือได้เริ่มบานเป็นบางดอกนะครับนี่ครับบานก็ยังไม่เต็มที่นะครับบานนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้ววันนี้ น้าแดนจะมาพูดเกี่ยวกับ ความไข้นะครับ ความไข้ของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ได้โด่งดังไปทั่วประเทศในสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรา แล้วน้าแดนก็มาเกิดตอนปลายๆของความไข้ หรือว่าไข้ป่าไข้มาลาเรียเนี่ย ที่โด่งดังไปทั่วประเทศ น้าแดนมาเกิดตอนยุคปลายๆที่ ไข้ป่าไข้มาลาเรีย ที่กำลังจะหมดไปจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในยุคนั้นนะครับ ไม่ใช่ความหมายความว่าหมดไปเลยนะครับคือ หมดไปซึ่งว่าจะเหลือน้อยลงนะครับซึ่งจะไม่มีคนเป็นมาลาเรียหรือไข้ป่าก็จะลดลงแทบจะไม่มีก็ยังมีบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นปกติ นะครับ แต่ว่าตอนน้าแดนเล็กๆนั้นก็ยังรุนแรงอยู่พอสมควร เมื่อสมัยก่อนๆนะครับน้าแดนจะย้อนอดีตไปถึงสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ นะครับสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของน้าแดนเนี่ย แล้วก็ปู่ย่าตายายนะครับ ถูกเกณฑ์มาตัดถนนสายสระบุรีหล่มสักนะครับเพราะในยุคนั้นนะครับ โรคความไข้หรือว่าไข้มาลาเรียไข้ป่าเนี่ยของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจะโด่งดังไปทั่วประเทศ ก็จึงทำให้รัฐบาลจำเป็นต้องตัดถนนผ่าน ถนนสระบุรีหล่มสักขึ้นมา ก็เกณฑ์ชาวบ้านชาวช่องแถวภาคกลางนะครับ มาตัดถนนโค่นต้นไม้ทำทางในสมัยนั้น บางคนก็ตายบางคนก็รอดกลับบ้านนะครับ ไป ก็เป็นเรื่องที่ สร้างความ ระทม ให้กับชาวบ้านที่เสีย หัวหน้าครอบครัวไปหลายครอบครัวนะครับ ที่เสียหัวหน้าครอบครัวไปในยุคนั้น พอมาตอนหลังๆมารุ่นน้าแดนเกิดที่ไข้ป่าก็ยังรุนแรงอยู่ นะครับ แต่ว่าการมาตัดถนนก็คือได้มาพบกับที่ทำมาหากินนะครับ ที่เป็นผืนดินที่อุดมสมบูรณ์มากในสมัยนั้นนะครับ พ่อแม่ของน้าแดน หลังมีครอบครัวแล้วก็จึงอพยพเข้ามาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อที่จะมาหาพื้นที่ ทำนาและก็พื้นที่ไว้ให้ลูกหลานทำมาหากิน สืบทอดไปในอนาคตก็จึง กลัวไข้ป่าก็กลัวแต่ก็จำเป็นต้องมาบุกล้างถางดงนะครับ ตอนที่ น้าแดนเกิดมานะครับ พ่อแม่ก็เล่าให้ฟังว่าใบสาบเสือนี่นะครับ สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง ช่วยยังไงครับ เพราะใบสาบเสือเนี่ย เป็นยาคล้ายกับเป็นยาสามัญประจำบ้านของคนที่มาบุกล้างถางดงในสมัยก่อน นอกจากจะสมานแผลได้ดีแล้วนะครับ ก็ยังป้องกันยุงกัดได้ด้วย ในเมื่อยุงไม่กัด ไข้มาลาเรียก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับ ก่อนจะออกทำงานหรือว่า อยู่บ้านนะครับ ก็แล้วแต่ในสมัยนั้นยุงเยอะมากครับ ที่เป็นป่าดง พงไพรอยู่ในสมัยนั้น ก็จะมียุงเยอะมาก ถ้ายุงกัดแล้วก็จะนำเชื้อมาลาเรียเข้าสู่ร่างกาย วิธีการป้องกันของคนสมัยนั้นนะครับ ก็จะใช้ใบสาบเสือนะครับ ใบสาบเสืออย่างนี้นะครับ เด็ดเด็ดนะครับ เด็ดมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวน้าแดนจะทำให้ดูนะครับ จะทำให้ดู ซึ่งทำให้คนรอดตายมาหลายชีวิตนะครับ ใบสาบเสือเด็ดมาหนึ่งให้ได้หนึ่งกำมือ จุ่มไปในน้ำนะครับ จุ่มลงไปในน้ำสะอาดเขย่าเขย่าเขย่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขยี้ ขยี้นะครับ ถ้าเราไม่จุ่มน้ำนะครับ ใบสาบเสือเนี่ยมันจะน้ำมันก็จะไม่ออกนะครับ เราต้องจุ่มน้ำเขย่าเขย่าแล้วก็มาขยี้ให้เละนะครับ แล้วก็ทาแขนทาขาตรงไหนที่ไม่มีเสื้อผ้านะครับ ไม่มีเสื้อผ้าห่อหุ้มร่างกาย ก็จะเอาใบสาบเสือทาไว้เพื่อป้องกันยุงกัด ได้ในระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าป้องกันได้ดีนะครับสำหรับการ ที่ยุงจะมารบกวนในการบุกล้างถางดงในสมัยนั้นนะครับ ใบสาบเสือก็ช่วยได้ ในเมื่อ มีใบสาบเสือป้องกันยุงไม่กัด ไข้มาลาเรียไม่เกิด ไข้ป่าก็ไม่มานะครับ ก็ จึงทำให้ใบสาบเสือนั้นแพร่ สะพัดหรือว่าโด่งดังไปในยุคนั้นอีก อย่างหนึ่งคือการป้องกันยุงกัดในสมัยนั้นนั่นเองนะครับ ก็เลยใบสาบเสือก็เลยเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้าน อีกชนิดหนึ่งที่มีอยู่ทั่วไปและ หาง่ายนะครับ ในไร่พฤกษาของเรานี่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเอามาปลูกนะครับ มันมีเยอะมากแล้วทำยังไงมันก็ไม่ตายนะครับ มันก็ยังรอดชีวิตมาจนทุกวันนี้ เพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ จากดอกของเขานี่ก็จะมีเมล็ด นะครับปลิวไปตกตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้น นะครับ ตั้งแต่สมัยป่าดงพงไพรยังไม่แตก มันก็มีของมันมาอยู่อย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่ทั่วไป ซึ่งเป็นเหมือนยาประจำบ้าน เราก็จะใช้ใบสับเสือขยี้ นะครับ ทา ถ้าเราไม่ใส่เหยาะน้ำนี่นะครับ มันจะไม่มีน้ำออกนะครับ เราต้องจุ่มน้ำแล้วก็เขย่าเล็กน้อย แล้วก็ขยี้แล้วก็มาทา ตามแขนตามขา เพื่อป้องกันยุงกัดได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีต้นสับเสืออยู่ใกล้บ้านก็ทดลองดูนะครับว่า ใบสับเสือนั้น ป้องกันยุงกัดได้จริงนะครับ ป้องกันยุงกัดได้จริง เพราะว่า <coughs> คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรารอดตายมาจากไข้ป่า ที่โด่งดังที่สุดของประเทศ ก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นี้นะครับ ที่มีชื่อเสียงว่าท่านใดเกิดรุ่นหลัง อาจจะเคยอ่านในประวัติความไข้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านก็จะรู้ว่าไข้ป่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ นี้รุนแรงมากนะครับ เนื่องจากว่า ป่าในแถบของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเขตติดต่ออยู่กับผืนป่าดงพญาเย็นของจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นป่ายาวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีประชาชนอพยพเข้ามาอยู่ในป่าดงพงไพร เพื่อบุกล้างถางดงทำมาหากินกันในสมัยก่อน นะครับ ถึงจะมีไข้ป่าตายกันไม่เว้นแต่ละวัน แล้ววันหนึ่งหลายๆคนแต่ละตำบลเนี่ยวันหนึ่งหลายๆคนหมู่บ้านหลายๆคนก็แล้วแต่ แต่เมื่อไม่มีที่ทำมาหากิน ในเมื่อเราเป็นเกษตรกรก็จำใจจะต้องมาบุกล้างถัง ดงทำมาหากินนะครับ ก็เป็นความจำเป็นนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นลูกหลานก็จะไม่มีที่ทำมาหากินก็จึงต้องอพยพกันมาอยู่ และสิ่งที่ช่วยได้ นะครับ สิ่งที่ช่วย อยู่คู่กับ คนที่มาบุกล้างถางดงนะครับ ก็คือใบสับเสือนี่นะครับ ลำดับแรกเลยใช้สมานแผลเป็นอย่างดี และลำดับที่สองก็คือการป้องกันยุงกัด ได้จริงนะครับ ท่านผู้ชมทดลองดูนะครับ เอาใบสับเสือหลายๆใบไปจุ่มน้ำแล้วก็ ขยี้ ขยี้นะครับ จุ่มน้ำปุ๊บสลัดนิดหน่อยแล้วก็ขยี้ให้เละนะครับ แล้วก็ทาตามแขนตามขาที่ไม่มีเสื้อผ้าห่อหุ้ม ยุงลองดูว่ายุงจะกัดท่านหรือไม่นะครับ ทดลองได้ แต่น้าแดนทดลองแล้วนะครับ ใบสาบเสือนี้ป้องกันยุงได้จริง เพราะว่าน้าแดนเกิดยุคปลายๆของป่าดงพงไพรที่กำลังจะเตียนกำลังมีคนมาบุกล้างถางดงในสมัยนั้น ก็ใบสาบเสือก็ช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้รอดพ้นจากไข้มาลาเรียไข้ป่าไปได้นะครับ จึงมีชีวิตรอดมาอยู่จนทุกวันนี้นะครับ บางท่านก็เป็นมาลาเรียนะครับ มีก็ใช้ถ้าเกิดคนไหนติดเชื้อแล้วนะครับ ก็มียาสมุนไพรรักษากันตามมีตามเกิดนะครับ ในสมัยนั้นถ้าหากว่าใครจะไปหาหมอก็ต้องไปไกลถึงสระบุรีเป็นระยะทาง 150 กิโล สมัยนั้นเป็นทางดินนะครับ เป็นทางดิน ก็มีลูกรังบ้างเป็นช่วงๆเป็นทางดิน ซึ่งยากลำบากแก่การเดินทาง แต่ถ้าเป็นฤดูฝนจะไม่มีรถอะไรวิ่งนะครับ ถ้าเป็นฤดูแล้งก็จะมีรถโผล่มาให้เห็นบ้าง เป็นบางช่วงนะครับ เป็นบางวันนะครับ เพราะว่ามันสมัยนั้นยังป่ากำลังจะเตียน เริ่มมีรถมาใหม่ๆนะครับ ในยุคนาแดนเป็นเด็กๆ ถนนก็ยังเป็นถนนดินถนนลูกรังนะครับ สายสระบุรีหล่มสัก วันนี้น้าแดนก็เลยมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับใบสาบเสือ ที่สามารถป้องกันยุงได้เมื่อยุงไม่กัดไข้มาลาเรียก็จะไม่ติดนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปหน้านะครับ คนสมัยโบราณใช้ยาอะไรรักษาโรคไข้ป่า หายหรือไม่โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ